พอดีมีไฟไหม้อยู่หน้าวัดเนาะ วัดป่ากิติพรพุทธารามพี่น้อง ผมก็ไปยังมาหอดหนองปลานะครับก็โชคดีที่มีรถดับเพลิงมาซอยนะครับ อันนี้เป็นรถดับเพลิงของอบต.ยอดชาตินะครับ ไปครับพี่น้องไปต่อครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปหนองปลาค้าวนะครับ พาพี่น้องมาหอดหนองปลานะครับโอ้เป็นได้บ่ปลานะครับ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวเบิ่งได้ครับ โอ้ปลามีแต่ปลาตัวใหญ่ครับพี่น้อง อันนี้โตปลาใหญ่ไปไหนเนาะอันนี้ปลายังเนาะเนี่ย
ก็เรียกว่าปลานาง
ปลานางเนาะ
ปลานาง
โอ้ครับครับ อันนี้เอายังมาตึกเนาะครับนี่ เอาแห่นี่ค่าบริการมันคิดเท่าไดแห่นะครับ
50 บาท
เท่าไดก็
50 บาท
โอ้50 บาท มาแต่ไกลอยู่บ่เนี่ยครับมาแต่บ้านไหนเนาะ
ผมมาแต่นครครับ
โอ้มาแต่นครเดี๋ยวเปิดหน้าเปิดตามาเนี่ยพี่มาแต่วังยาง
ผมมาแต่นคร ผมมาแต่นครจื้อผมได้บ่ครับเนาะ
โอ้ปิดหน้าปิดตา ไปโอ้เดี๋ยวเปิดหน้านะครับโอ้เจอแล้วครับเจอโทษ เจออบต.ครับ ก็ ผมมาช่วงบ่ายเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศผ่าปลาเนาะครับพี่น้อง ผ่าปลาหนองปลาค้าว อันนี้เป็นบรรยากาศพี่น้องมาผ่าปลาหนองปลาค้าวเนาะครับพี่น้อง หนองปลาค้าวก็เป็นหนองปลาสาธารณะนะครับ สวัสดี
โอเคเลย
ครับ
เอาไล่สดเลยพระอาจารย์มาเนี่ย
ครับครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ของพี่น้องที่มาผ่าปลาหนองปลาค้าวนะครับ อันนี้ผมมาช่วงบ่ายนะครับพี่น้อง ผมมาช่วงบ่าย ก็ช่วงเช้า ตอนเช้าก็มีพี่น้องมาหลายเนาะครับผ่าปลาหลาย แต่นี่เป็นบรรยากาศ ช่วงบ่ายนะครับ หนองปลาค้าวเฮานี่ก็เป็นหนองปลาสาธารณะเนาะครับพี่น้อง เป็นหนองปลาสาธารณะชุมชนของอำเภอวังยางนะครับ
พูดแล้ว
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะจังวาชาแนล
จังวา ครับได้ปลาจากตัวมานี่นั่น
ไม่ได้จ้าได้แต่เมาจ้า
โอ้ได้แต่เมา
มาเมาจ้าปฏิมาศึกษาจ้า
ครับคุณแนงน้อยนักร้องประจำวง
ไม่มีวงค่ะ
ไม่มีวงร้องทั่วไป
ฟรีแลนซ์ค่ะฟรีแลนซ์
ฟรีแลนซ์เสียงดีครับติ้งติ้งติ้งตอง
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสำหรับหนองปลาค้าวเขานะครับก็เป็นหนองปลาสาธารณะนะครับ ปลาสาธารณะของอำเภอวังยางนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศพี่น้องมาผ่าปลานะครับ ผ่าปลาหนองปลาค้าว ครับ หนองปลาค้าวของเขาก็อยู่ในเขตบ้านนาคอยนะครับ พี่น้อง บ้านนาคอยติดเขตบ้านพักยาโดนแดง บ้านยอดชาตินะครับ โอ้นี่เป็นบรรยากาศพี่น้องครับ พี่น้องมาผ่าปลา เอ้า
เนาะมดเวียกอะไรเนาะมดเวียก
มื้อนี้ลงน้ำบ่ลงน้ำปิดบ่มื้อนี้ขึ้นได้ไซส์ปลานะ
ปลาใส่จะตำหงกับขวดเบียร์สร้างเออ
เอา เอา
เอามาเลยแม่อีกขวดหนึ่ง
มาตึกปลาคือได้สร้างอันนี้ โอ้ยตายตาย โอ้ สวัสดีครับแม่ค้าขายน้ำ
จ้าสวัสดีค่ะ
มื้อนี้ขายดีเนาะขายน้ำ
ขายน้ำขายมะม่วงค่ะแก้วขมิ้นค่ะ
ครับมีขายมะม่วงแล้วก็น้ำเย็นนะครับ
น้ำเย็นๆมาค่ะค่ะอุดหนุนหน่อยค่ะ
พี่น้องที่มาตึกปลาก็มาแวะอุดหนุนนะครับ ร้านซีดาเจดาเพิ่นนะครับ
อ้าว เอาให้ค่ะ
อันนี้เป็นบรรยากาศร้านค้าพี่น้องนะครับก็สิพาพี่น้องเลาะยังบ่ฮอด ยังบ่เห็นป่าครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะช่วงบ่ายนะครับ ป่าก็ยังบ่เห็นป่าครับ เพราะว่าช่วงเช้านี่พี่น้องสิมาหลายครับโอ้อันนี้ก็เป็นร้านค้าใส่กรอกนะครับโอ้เจอแล้วครับเจอคนดังครับพี่น้อง คุณนกโอจิมนะครับ แนะ
มาเล่นกับพี่กับน้องนี่ล่ะ
ครับผมแนะ
มาว่าสิได้ปลาซะดอก
ครับ
วันไปวันมาได้แต่บักหอย
แต่บักหอย
เออ
อ๋ออีกเจ้าหนึ่งได้สร้างเมื่อกี้นี้
ได้สร้างบ่โอ้ย
โอ้
บักหอยสามหน่วย
ได้สร้าง โอ้ได้หอยสามหน่วยครับผมอันนี้ไหมครับ
มามวนกับพี่กับน้อง
ครับผม
มวนกับพี่กับน้อง
แนะนำช่องไหนด้วยครับร้องเพลงอยู่ไสประจำอยู่ไสครับเดี๋ยวนี้
ได้ บ่ได้ประจำมีงานอีเวนต์ก็ไป
อ๋ อฟรีแลนซ์นะครับรับงานได้ทุกที่เนาะ
เพียงครับจ้างทุกที่ครับต่างจังหวัดไปทุกที่ครับ
ครับ
ราคาไม่แพง
แนะนำรับงานไหนเด้อ
ครับ
ติดต่อคุณนกโอจิมได้เลย
ครับผม
เอาขอบคุณครับขอบคุณหลายเดี๋ยวพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งป่าจักสิได้ป่าคือบ่มื้อนี้ครับ
ครับผม ครับครับครับ
ก็เลาะไปเรื่อยๆเนาะ ได้ป่าบ่ ยังบ่ได้ครับ <laughs> อันนี้เป็นบรรยากาศร้านค้าเนาะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศร้านค้าพี่น้องขายของนะครับ เลาะยังบ่เห็นป่าอยู่พี่น้องเห็นแต่ร้านค้า <laughs> ครับอันนี้เป็นบรรยากาศพี่น้องนะครับหน้าผ่าปลาหนองปลาค้าวครับพี่น้อง ซึ่งเป็นหนองปลาสาธารณะนะครับของอำเภอวังยางนะครับ โอ้อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าขายน้ำบ้านนาคอยนะครับมื้อนี้ย้ายร้านมาอยู่หนองปลาค้าวเนาะ
สองร้านร้านบนด้วย
อ๋ อร้านบนก็เปิดนะครับ อ๋อพี่น้องอยากอุดหนุนก็ไปซื้อได้ครับ ร้านบนหมายถึงร้านอยู่ตลาดบ้านนาคอยเด้อครับพี่น้อง ก็เพิ่นขายประจำอยู่หั่นเนาะครับ ทางนี้ก็สิเป็นร้านขายลูกชิ้นเนาะครับ พาพี่น้องไปยังบ่ฮอดป่าอยู่ครับยังบ่เห็นป่าอยู่เห็นลูกชิ้นก่อนครับพี่น้อง น้องคิมคนสวยเอ้ยคนหล่อ น้องคิมคนหล่อเป็นพ่อค้านะครับวันนี้ ดีท่านนายกนะครับ พอดีมาเจอท่าน
มาหาซื้อปลามาหาซื้อปลาแต่รู้สึก
ครับท่านนายกอบตวังยางครับ
ชื่อครับ
ครับผมอันนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง หนองป่านะครับ
วันนี้ก็ เห็น
พี่น้องยอดชาตินะครับ ได้ประกาศให้พี่น้องมาร่วมกัน จับปลาเนาะ
ครับผม
ซึ่งหนองค้าวก็ถือว่าเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ของอำเภอวังยางนะครับ มีเนื้อที่เฉพาะน้ำนี่200 ไร่เลยนะครับนี่
ครับผม
เดิมทีก็เป็นหนองน้ำธรรมชาตินะครับ อยู่ที่ บ้านนาคอยปุกยานาคอยของตำบลยอดชาติ
ครับผม
ซึ่งติดริมน้ำก่ำนะครับ เชื่อมโยงกับน้ำก่ำ
ครับ
แต่ต่อมาก็มีการ พัฒนาให้เป็นบึงน้ำขนาดใหญ่นะครับ โดยกรมชลประทาน
ครับ
น้ำก่ำนะครับทาง พื้นที่นะครับ ทางอบตยอดชาติ แล้วก็ทางท่านนายอำเภอก็อยากจะผลักดัน ให้พื้นที่ดังกล่าวนะครับ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ก็ผมนายกอบตวังยางนะครับ มานอกพื้นที่นิดหนึ่งมาเยี่ยมเยียนพี่น้องทางยอดชาตินะครับ มาให้กำลังใจกันนะครับ
ครับ
ก็ยังจะไปเดินดูว่าจะได้ปลาตัวใหญ่ขนาดไหน
<laughs> ครับผม
<laughs> เห็น ลงวิดีโอไอ้ลงเฟซบุ๊กเนี่ยตัวใหญ่มากนะครับปลาบึก30
โอ้
โลนะครับ
ครับผมขอบ
จะมาดูนะครับ ตามหาปลาใหญ่นะครับ
ครับ
วันนี้โอเคนะครับ
ครับผมขอบ ครับขอบคุณมากนายกครับ
เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
ครับครับสวัสดีครับผม
ครับผม
ครับต่อไปกันสิถ้าพี่น้อง เลาะเบิงป่านะครับแต่นี่มายังมาหอดป่าครับพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศพี่น้องนะครับ พี่น้องมาผ่าป่านะครับผมก็ยังไปบ่หอดป่าอยู่อันนี้มีมาขายร้านน้ำอ๋อสวัสดีครับพี่น้องบ้านนครครับสวัสดีครับ ครับผม ไปยังบ่หอด ยังบ่เห็นป่าครับพี่น้อง ก็อันนี้เป็นคู่หนองปลาค้าวนะครับ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับอีกแล้วเจอพี่น้องบ้านนครครับ ขายไส้กรอกลูกชิ้นตำบักหุ่งนะครับ ครับครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเบิ่งป่าก่อนเด้อ
ครับครับครับ
ครับมายังบ่หอดป่าอยู่ บรรยากาศพี่น้องนะครับกับมีร้านค้านะครับมายังบ่หอดป่าอยู่พี่น้อง โอ้นี่พี่น้องกินข้าวเที่ยงเนาะอันนี้มันข้าวบ่ายแล้วเนาะนี่เนาะ กินข้าวกับหยังเนาะ
เด้นี่กระเป๋าลาย
มีหลายอย่าง
เอ้า
อันอยู่
มาผ่าปลาก็ได้กินลาบหมูเนาะบัดนี้เนาะ
ปลาบ่มีเลยต้องกินหมูแล้ว
บ่มีป๋า
มีปลา
บอกอาจารย์แน่ว่าบอกอาจารย์เบาแน่ว่าบ่มีป๋า
ครับผม
ปลาบ่มีแต่กินหมูเลยปลาบ่มี
ครับมีลาบหมู
ยินบอกผมว่าไทยปลาบึกใหญ่30
มีแกง
กว่าโล
โอ้มาบ่ทันครับ มาบ่ทันผมออกมาช่วงบ่ายครับ
ไปถึงกันไปยังเฮาจังมาถ่าย
ครับผม
อาจารย์เพิ่นนะ
อ๋อถ้าอาจารย์โอ๊ยสาวัดตึกบ่ได้เลย
โอ้นี่ขออนุญาตเอาลงอยู่
ครับขอบคุณหลายๆแล้วเดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งป่าไปยังบ่ฮอดป่าอยู่
จ้าจ้า
ครับครับ <laughs> อันนี้เป็นร้านค้าเนาะครับ
มีทุกอย่างจ้ะน้ำหวานน้ำ
อ๋อมีทุกอย่างมีกาแฟชาไทยนะครับ ปกติขายอยู่ไสเนาะครับนี่นะ
อยู่บ้านสามแยกค่ะ ปกติหน้าร้านอยู่บ้านสามแยก
อ๋อ ขายอยู่บ้านสามแยกนะครับเป็นที่แบบที่เป็นร้านเสริมสวยพ่อหรือเปล่าครับ
จ้าแล้วก็
อ๋อ
มีไอ้ขายลำด้วยจ้ะ
อ๋อร้าน แนะนำร้านค้าด้วยครับพี่น้อง ร้านปังปิ้งเนาะอยู่บ้านสามแยกได้เพิ่นขายอยู่ประจำนะครับ แต่นี่เพิ่นก็ออก ออกบูธเนาะ ออกบูธหนองปลาค้าวครับ
ถ่ายเอาของไม่ได้ถ่ายเอาคน
<laughs> โอ้นี่ซาเล้ง ซาเล้งได้พานไปยังบ่ฮอดป่าอยู่ครับพี่น้องอันนี้อากาศร้อนแห้งนะครับ อันนี้พนักงานบ่ครับเนี่ย พนักงานกับห่อนเซาโฮมไปก่อนนะครับ ครับขอบคุณครับเดี๋ยวสีผ้าพี่น้องรอเบิ่งป่าครับผมขอบคุณครับ พี่น้องเอ้ย มา เลาะเบิ่งป่าผัดมีแต่ร้านค้าเนาะครับพี่น้อง โอ้ครับพี่น้องมาเลาะเบิ่งป่าเห็นแต่ร้านค้าครับ กับคนสวยครับอันนี้เป็นคนสวย
มีบ้านตรงนี้น้ำเด้อ
ได้เยอะกว่าป่านะ
บ่ได้ป่าจ้า
พยานติง
ป่าอยู่ได้
อ๋อเหรอโอ้มื้อนี้ว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งป่าประเทศมีแต่ร้านค้า มาเลาะ หนองปลาค้าวยังบ่เห็นป่าอยู่โอ้เจอแล้วครับเจอ
เฮ็ดปลาบ่ไปเบิ่งตรง
เจอคนหาป่า
ฟังปลาเจอคนหา
แม่จอมครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับได้บ่ปลานะขอเบิ่งแน่
ได้ ปลานั่นได้
ใส่ขอเบิ่งแน่เพราะว่า
มาเบิ่ง
มาเลาะ เกือบชั่วโมงนะครับพี่น้อง
บ่ย่างไป
ยังบ่เห็นป่าอยู่เห็นแต่ร้านค้า เห็นแต่ร้านค้าครับพี่น้องเนาะ
ปลาอย่างนี้แหละปลาได้ถังอะไร
ใส่
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
ปลาใหญ่โอ้ใหญ่จริงมา
ใหญ่จริงไงดิ
โอ้
ใหญ่จริง นี่ไงปลา
ใส่
เห็นไหมปลาใหญ่ปลาตองกาย
โอ้ โอ้นี่ของจริงครับพี่น้อง
จริง
ปลาตองกลาย
ปลาตองกายปลาดาว
เอาไอ้นี้
มีปลา
โอ้ปลาดาว
มีปลาได้ปลาใหญ่
โอ้แบบนี้ไอ้4 โลได้เนาะแม่จอมเนาะ
ได้4 โล
โอ้ ครับครับครับเป็นบุญตาได้เห็นปลาตองกลายนะครับ
เลยปลาใหญ่ปลาใหญ่
ครับผมขอบคุณครับ
นี่ก็มีได้ยังเหลืออีกตัว
นั่นก็ใหญ่เหมือนกัน
โอ้ใส
หนึ่งได้ นี่ค่ะ
โอ้สองโตนะครับอันนี้ตึกเองบ่
สองตัวได้ ปลาตึกเอง
อืม
มันเป็นสองตัวสับอันนี้ก็เอ๊ะฮะปลาอีหยังตัวนี้
อืม
อีนั่นเอาปลาน่ะลงเอาปลาอันนี้
อืม
ปลาอะไรนะ ปลาอัน ปลานี่นะ
ปลาตองกายนี่มันติดสะดุ้งบ่แม่จอม
บ่แม่นปลาถึกกระดุ้งถึกอันนี้นะ
อ๋อ โอ้เห็นปลาแล้วครับพี่น้อง มารอแต่เช้าแต่ว่าผมมาช่วงบ่ายนะครับ พี่น้องก็มาตึก
ตึกแต่เช้า 6เอา9
แต่เช้าเนาะครับ
นาฬิกาตึกนะ
ของแม่จอมนี่เอาอย่างตึกเนาะแม่จอมเนาะ
กระดุ้ง
อ๋อปลาตองกายนี่ติดสะดุ้งบ่
ตึกกระดุ้งตึกกระดุ้งก็มีแหก็มี
โอ้ ครับผม
ที่เขาเจ้าได้ฮะ นี่ปลาตัวนี้
โอ้อันนี้ปลาข้าวเด้นี่ครับ
อันนี้ปลาข้าวอันนี้นะ
โอ้ นี่ปลาชายาหนองเลยนะครับนี่
แต่ย่าน้องปลาข้าวเจ้าของปลา
ปลาขาว ครับผม
เจ้าของหนอง
เจ้าของหนองเลยครับตัวนี้ประมาณ 10 โลได้เนาะแม่จอมเนาะ
ปลาข้าว ยาวประมาณถึงเม็ดผลไม้นี่
อ๋อครับผม
ประมาณ10 โลหอดอยู่ดอก10 โล
10 โลได้เนาะ
จะจองตอนนี้เขามาถ่ายจะจองมาเต็มเลยดารา
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ยัง
อันนี้ช่องอะไรครับ อ๋อวังคำแฟมิลี่ เดี๋ยว วังคำแฟมิลี่ก็มานะครับอันนี้ส่งทีมงานมาครับ อาจารย์วังคำแฟมิลี่นะครับ
จิ๋วมาส่ง
ส่งทีมงานไอ้ซุปเปอร์จิ๋วมาครับ
ได้ยังคะ
ครับผม
ถ่ายเสร็จหรือยัง
ครับ
หนักนะเนี่ย
ขอบคุณครับแม่จอมครับขอบคุณครับ พี่น้องอันนี้เป็นบรรยากาศช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายหนองปลาค้าวนะครับ หนองปลาค้าวนี่ก็เป็นหนองปลาสาธารณะนะครับ ของอำเภอวังยางนะครับอยู่ในเขตบ้านนาค้อยเนาะ บ้านนาค้อยพักยาโนนแดงแล้วก็ ในเขตการดูแลของอบต.ยอดชาตินะครับพี่น้อง กับมื้อนี้ก็สิมี ผ่าปลาเนาะครับ มีมาตั้งแต่เช้าแล้วแต่ว่ามื้อนี้ผมมาช่วงบ่ายเนาะครับ พี่น้องก็กลับไปแน่แล้ว ก็เดิมที่หนองปลาค้าวนี่ก็ เป็นหนองปลา เป็นหนองปลาธรรมชาติเนาะครับพี่น้อง ต่อมาก็มีการขุดลอก แต่ก็หลายปีเนาะครับพี่น้อง หลายปีที่ ปล่อยปลาไว้แล้วก็ บ่ได้ให้พี่น้องมาตึกปลา ก็มีมื้อนี้เนาะครับวันที่ 28 เมษายน 2567 นี่ครับพี่น้อง ก็ มีประกาศให้พี่น้องลงผ่าปลานะฮะ จักภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหยังเนาะครับผ่าปลา แต่ว่าภาษาอีสานก็เอิ้นผ่าปลาเนาะ ภาษาไทยอาจสิเป็นลงแขกจับปลาก็ได้นะครับพี่น้อง ครับผม อันนี้เป็น บรรยากาศพี่น้องนะครับ อันนี้กองเชียร์ กองเชียร์นายพรานนะครับกองเชียร์ผู้ที่มาหาปลา อันนี้ก็พาครอบครัวมานำพร้อมนะครับมาตึกปลาโอ้พี่น้องเจอคนดังครับวังคำ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับจังวานะครับผม
ครับผมอันนี้เป็นวังคำแฟมิลี่นะครับ
วังคำแฟมิลี่ครับวันนี้มาลงปลาครับทีมงาน โอ้โหปลาตัวใหญ่มากเลยครับ30 กิโลได้หลายตัวเลยปลาบึกนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีปลากายนะครับ
ครับ
ปลาเพี้ยปลาตะเพียนปลาโอ้โหเยอะแยะมากเลย
เมื่อกี้ผมไปถ่ายปลาค้าวเจ้าของหนองปลามาแล้ว
ปลาค้าวนะครับ
คุณแม่จอมได้ปลาค้าวประมาณ10 กิโลนะครับ
10 กิโลครับ
ครับผม
ตัวสุดยอดมากเลยครับผม
ครับ
ยอดเยี่ยมครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจังวานะครับผม
ครับขอบคุณครับ
เนื้อหาดีคอนเทนต์ยอดเยี่ยม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอยู่นะครับจังใดก็ฝากติดตามช่องวังคำแฟมิลี่นะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณครับโอ้อันนี้เป็นทีมงานวังคำแฟมิลี่นะครับ
แฟมิลี่ครับ
อันนี้คืออย่างน้อยเนาะ
แพครับแพ
อ๋อแพหาปลาเนาะ
แพหาปลาครับ
มื้อนี้ใส่ยังหาครับ
ใส่อันกระดุ้งทั้งกระดุ้งทั้งแหครับ
อ๋อครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับ